ให้พี่ต้าเลยจ้ะ เช็คเช็ค พี่ต้าแล้วลูกเพราะว่ามัน เพราะว่ามีคนยี่สิบ ลูกจะเอากองขนาด คือตอนนี้ป้ากองแบบนี้แต่ ป้าว่าเอาครีมขึ้นดีกว่า เอามีคนนั่งโอเค And walk normal normal นี่เลย ไม่ใช่ให้เหมือนเราเดินข้างถนนนะทุกคนนะเดินเป็นตัวเองหมดเลยทุกคนสุดนี้นะลูกนะ แล้วก็เลี้ยวตามลูกศร
ไม่มีทีมคือไม่มีเรา สุดท้ายทำงานแฟชั่นอะ you come alone ไม่ได้ you เป็น independent หรือเป็น artist ไม่ได้เลย สุดท้ายต้องทำงานเป็นทีม เราต้องเห็นใจแล้วก็นั่นแหละ
เดินผิด
ทีม Family
ไปแล้วอะมาถึงตรงไหน อ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนนะทุกคน
Overall มันไม่ได้แค่เป็นแบบแฟชั่นโชว์อะครับมันคือมันดูเป็นแบบมีมากกว่านั้นมีแบบ detail ต่างๆการทำเสื้อผ้าการที่เราเอาตัวแบรนด์ออกไปเจอกับแบรนด์อื่นๆแบบเจอกับแบรนด์ต่างประเทศแล้วมันแบบเกิดเป็นการ collaboration ใหม่ขึ้นมาเกิดเป็น item ใหม่ๆส่งถึงผู้คนใหม่ๆเข้ามาเป็นเป็นการแบบเพิ่ม angle ใหม่ๆให้กับแบรนด์ Daikin มากขึ้นเหมือนกันแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกเองว่าเรา อินไปกับมันผ่านตัวเสื้อผ้าผ่านตัวโชว์นะมันก็เป็นแบบสิ่งรู้สึกว่าเออแบบ warm heart เล็กๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ตอนแรกก็คือรู้สึกโล่งคือแบบภาพที่ออกมาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่แบบจะตรงกับของทีมอะไรเงี้ยในภาพในหัวของทีมอะไรเงี้ยทั้งธีมเพลงไฟแสงสีอะไรเงี้ยทุกอย่าง มันส่งความรู้สึกแบบเหมือนการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยในเพลงเนี้ยอาจจะมีความรู้สึกแบบเศร้าอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเป็นความเศร้าที่แบบรู้สึกว่าแบบดีใจกับการเริ่มต้นใหม่
ก็รู้สึกดีใจประทับใจที่โชว์ออกมามันมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกได้การร่วมมือจากหลากหลายส่วนมากๆอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แล้วก็อิ่มในรูปแบบของมันเองครับจริงๆแล้วรู้สึกตั้งแต่แบบคนแรกเหยียบขึ้นไปซึ่งเราเปิดด้วย finale ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นนะพอมันเป็น finale ก่อนมันเลยทำให้มันมีพลังมากๆแต่ว่าภาพสุดท้ายที่น้องใบปอเดินคนเดียวแล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปตรงนั้นแหละครับที่ผมรู้สึกว่าภาพมันตรงกับสิ่งที่อยู่ในหัวก็อยู่หลังเวทีแล้วบอกว่ามันแบบ exactly แบบสิ่งที่ผมคิดเอาไว้เลยครับ
ก็ก็อยากแบบขอบคุณทีมงานเบื้องหลังครับ ทั้ง เอโจ siamcenter Absolute Dry Clean Only ครับ ถ้าแบบไม่มีทีมงานเบื้องหลังที่ดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะผ่านไปแบบไม่ได้ครับ ตอนแรกมันก็แอบยากอยู่เพราะว่ามันต้องทำมาจากของวินเทจอะแต่ไม่คิดว่ามันจะต่อยอดแล้วมันจะไปของมันได้เรื่อยๆในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี้ยครับ
That road before. It'll always lead me here. Lead me to your
จะร้องไห้รู้สึกดีใจกับแบรนด์ค่ะ ดีใจกับแบรนด์ว่าเหมือนแบบว่าสารของแบรนด์ message ที่มันออกมาน่าจะสื่อสาร identity บางอย่างของแบรนด์ได้แบบ
เพราะสุดท้ายแฟชั่นโชว์มันคือ มันเป็น message สุดท้ายที่คนทำเสื้อต้อง delivery เราไม่เคยทำกับคนที่เยอะขนาดนี้ เราก็ตื่นเต้นแหละแต่สุดท้ายเราอยากทำน้องที่ทำเสื้อจริงๆ ออกไปเห็นความสำเร็จ ได้ยินเสียงปรบมือ ได้ยินสะได้เห็นสายตาคนที่มองไปหาเขา อันนั้นคือมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาทำให้เราขับเคลื่อนต่อไปได้ เขา spend เขา support เราในวันที่ต่อให้เราทำคอนเซ็ปต์อะไรก็ตาม ขอแค่เราพูดให้ดังๆให้แรงๆให้ย้ำสิ่งเราคิด เขา support ทุกอย่าง